สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมพบกันอีกหนึ่งครั้ง นะครับกับแนวทางในส่วนของหวยรัฐบาลนะครับสำหรับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดและนี่คือคัดเด่นขั้นบันไดนะครับสูตรที่สาม นะครับผลงานของงวดที่ผ่านมาตัวคัดนะครับไปแค่อย่างละตัวเนาะมาไม่ครบสองตัว นะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับมาแค่สองตัวขาดศูนย์ไปนะครับหลุดนะครับผมงวดที่ผ่านมาหลุดว่าไปตามหลุดนะครับผม งวดก่อนหน้านี้เข้าบนล่างใช่ไหมสำหรับสูตรที่สามงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเดี๋ยวมาดูวันนี้จะกลับมาเข้าหรือเปล่านะครับผมทั้งโครงสร้างแล้วก็ตัวคัดนะครับ โครงสร้าง ขั้นบันไดนะครับสูตรที่สามนี้จะเป็นเหมือนสูตรที่หนึ่งก็คือใช้ขั้นที่สาม สี่ ห้าตัวเลขจะอยู่ที่ แปด เก้า สาม สอง สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ตัวที่คัดนะครับผมจากสูตรนี้ แปด แปด เก้า เจ็ด สอง แล้วก็ห้า ใครที่ อีกตัวหนึ่งจะเป็นศูนย์นะครับ จับตามที่แปด เจ็ด ห้านะครับผมเป็นตัวเด่นนะ นะครับลองพิจารณากันดูเนาะนะนี่คือแนวทางนะครับสำหรับคลิปที่สามสูตรที่สามของการคัดเด่นนะครับโครงสร้างขั้นบันไดนะครับผม หวังว่าวันนี้จะกลับมาเข้าในส่วนของสูตรนี้นะครับ เทียบเคียงตัวเลขกันดูนะครับผมก็ลอง ดูว่าตัวไหนชนมากนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางกันประมาณนี้นะครับในส่วนของการคัดเด่นนะครับคลิปหน้าก็จะเป็นการสรุปชุดสองตัวให้นะครับผมนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับกับการสรุปชุดสองตัวนะครับผมสวัสดีครับ